แป๊บนึงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะ ให้ดูหน้า ข้างนี้เห็นไหมที่ลิฟต์ไปแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ นี่หน้าสดนะคะ ตรงเนี้ย น่าจะแบบว่าลิฟต์ไปเลยข้างนี้ยังยังดูบวมๆอยู่เห็นไหมคะ เห็นชัดเลยเพราะนี่ข้างที่ทำไปแล้วนะคะ อ่ะ เป็นเครื่องกัวซานะคะ เป็นเครื่องกัวซาตัวนี้นะคะ โอ้โหใช้ดีมากนะคะอาจารย์ผ่อง มาทำให้ดูนะคะ อาจารย์ลงทุนสร้างเอาหน้าตัวเองลงเลยนะคะ เนี่ย นะคะ หน้าสดค่ะ
ฟิน
ฟินมาก
เอาไปทำเองที่บ้าน
หน้าสดฟินมากค่ะทำบนที่บ้านได้สบายมากเลยค่ะ ค่ะ มีหน้าสดเลยค่ะ คิ้วตาปากครบ สดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ หน้าสดเลยนะคะ
แป๊บนึงนะคะสลับได้นะคะ
อืม
สลับด้านได้เลย
อ๋อมีด้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้ให้มันเข้ากับอ่าร่องไอ้นี่ค่ะคางนะคะ
ตรงที่จะ อืม
อยู่ที่ที่ร่องหน้าเราเลยค่ะ
มันจะเป็นประจุไฟฟ้านะคะ โดยการสั่นสะเทือนนะคะ มันจะมีความอุ่นๆนะคะ เพื่อ สลายไขมันบนใบหน้าได้นะคะ คือรู้สึกเออฟินอะทำแล้วมันสบายๆมันฟินดีนะ
ไม่ทำร้ายผิวด้วยค่ะ
ใช่ เนี่ยต้องร่องตาที่ดำๆหายดำเลยนะคะ ร่องตาที่ดำๆหายดำเลย คือจริงๆผิวหน้านะคะ ตรงๆนะ เอ่อร่างกายคนเราต้องการการออกกำลังกายเนาะ ในเลือดฝาดขึ้นเลยไหมคะ ผิวหน้าก็ต้องการการออกกำลังกายนะ เหมือนกัน ผิวหน้าเราต้องการการออกกำลังกาย ปกติอาจารย์ใช้หินหยก ทีนี้ตัวนี้โอ้โหอาจารย์เห็นมันเลิศมาก
<laughs> สุดยอด
คือราคาถูกมาก บอกเลยว่าราคาทำไมถูกนี้มันงงมากเลยนะคะ อาจารย์เห็นเขาขายกันในในเฟซก็มีแบบขายกันอูหลายราคา ทีนี้ตอนนี้นะคะ อาจารย์บุ๋มเข้ามาลองให้อาจารย์ดูอาจารย์รู้สึกโอ้โหมันถูก อาจารย์เคยรู้จักยี่ห้อหนึ่งนะหกแปดพันกว่าบาทแพงมาก นะ ก็ยังว่าเออจะซื้อมาใช้ดีไหมเพราะอาจารย์ใช้กัวซาโดยการใช้หินหยกอยู่ ทีเนี้ยไม่ต้องใช้หินหยกตัวนี้ช่วยได้โหผ่อนเบาได้สบายเยอะมากเลย จากราคาพันเก้าเหลือแค่เท่าไหร่เองเก้าร้อยยี่สิบบาทเองนะคะ
เก้าร้อยยี่สิบค่ะ
มันสามารถทำเองได้ที่มันเลิศอ่ะคือที่ชอบ่นะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเอง
ถ้าอันนี้คือมาบอกมาบอกข่าวเล่าสิบอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะขายเพราะไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์นะคะแต่อาจารย์มาบอกว่ามัน
<laughs> ของอาจารย์ผ่องค่ะ
มันใช้ดีมาก อันนี้คือใช้ดีจริง ๆ คือ คือถ้าคุณรักอยู่บ้านนะ ต้องการให้หน้าตึง คุณไม่ต้องไปร้อยไหมไปเย็บไปอะไรให้มันวุ่นวายนะคะเก้าร้อยยี่สิบคุณมีครีมอะไรคุณก็ใช้ไปนะคะ แล้วแต่คุณอยากจะใช้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ใช้ฟิโอนาค่ะ ฟิโอนาเป๊ะที่สุดเลยในเรื่องของครีมหน้ากระชับอะไรอย่างนี้นะคะรักษาสิวหน้ากระชับ
รักษาสิวยกกระชับนะคะ
โอ้ยต้องยกให้ฟิโอนาดูดูหน้าวีไปข้างหนึ่งเลยเห็นชัดมากเลย
ถุงใต้ตาเยอะด้วยนะคะ นี่อาจารย์ผ่องเก็บถุงใต้ตาด้วยค่ะ
นะ เนี่ยถุงใต้ตาหมดไปแล้วค่ะ ที่มันแบบบวมๆอยู่เมื่อกี้นะ
บวมๆนะคะ เดี๋ยวมี before after ค่ะ
โอ้สวย
เดี๋ยวมี before after ให้ดู
before after เห็นชัดมากแล้วหน้าอาจารย์นี่ไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยสวยมากเลย หมายถึงว่ามันวีได้สวยไม่ได้บอกตัวเองว่าสวยนะ
<laughs> สวย
แต่เนี้ยก็คือหน้าสด เออทำไปเล่นไป นี่ปากนะคะ
อืม
สด ตาสดนะคะ คิ้วสดค่ะ คือตื่นมาเป็นผู้เป็นคนอันนี้เบบี้คอร์สนะ
เดี๋ยวนี้ก่อน
คิ้วตาปากนะคะ สดเลยค่ะโอ้โหแบบสบายมากนะคะ คิ้วตาปากเกิดตื่นมาแบบสบาย ไม่ต้องไปแบบเป็นชีอะไรอย่างนี้นะคะ สบายมากนะคะปากก็ชมพู ตาก็มี inner ยืนหนึ่งก็ต้องขนตาจ้า ขนตาต้องยืนหนึ่งนะคะ คิ้วต้องเป๊ะนะคะ ปากชมพูแล้วเรื่ออันนี้คือสบายสักเลยค่ะ ชีวิตคุณจะง่ายมาก แล้วก็จะสวยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่เป็นศกไม่เป็นชี
ลิปแตกต่างเลยไหมคะค่ะ
เนี่ยต่างเลยเห็นไหมคะเนี่ยข้างที่ยังไม่ริบเห็นชัดไหมคะ ยังบวมๆอ้วนๆอยู่เลยเห็นชัดมากเห็นไหมคะเนี่ย เห็นชัดมากนี่ขนาดข้างนี้แก้มใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะ ข้างนี้เคี้ยวข้าวแก้มใหญ่กว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ยังจะเล็กกว่าข้างนี้แล้ว มันเห็นชัดมากๆเลยนะคะ มันสบายอ่ะ สบายมากๆเลยทำหน้า V shape อาจารย์ไม่เคยร้อยไหม ไม่เคยโบท็อกไม่เคยไปเย็บไปอะไรทั้งสิ้นค่ะ นะดูแลด้วยเวชสำอางฟิโอนาแล้วก็อาจารย์ใช้กัวซาบอกใช้กัวซา แต่ถ้าใครสนใจเครื่องตัวนี้นะคะ ติดต่ออาจารย์ผ่องนะคะ
อาจารย์ผ่องจ้า
ทักอาจารย์มาได้อาจารย์เอาเบอร์ให้นะคะ
จ้า
ไม่ได้คอมสักบาทนี่คือ คือพูดความจริงว่ามันโอเคมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มันโอเคมาก คืออยากแนะนำสิ่งดีๆให้ถ้าใครอยากอยากใช้โอ้เก้าร้อยยี่สิบคุณหน้าคุณวีอ่ะคุณมีไอ้ขี้สำอางอะไรก็ใช้ไปหรือจะปรึกษากันใช้ฟิโอนากับอาจารย์ผ่องก็ทักอาจารย์มาได้นะคะ ทาง inbox นะคะ คือมันเลิศนะดีจริงๆค่ะยอมรับว่ามันดีจริงๆ นอนทำอยู่ชั่วโมงนึงรู้สึกว่าเคลิ้มมากค่ะ ถ้าสนใจ inbox อาจารย์ถามได้ถามเบอร์อาจารย์ผ่องกับอาจารย์ได้นะคะอาจารย์ให้เบอร์ไปปรึกษาเรื่องสิวใครมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องหน้าย่นหน้าพังโอทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้เบอร์อาจารย์ผ่องไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ